สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะฉลองหม้ออบลมร้อนอันใหม่ของเรานะฮะ นี่ครับ การฉลองเขาก็ต้องซื้อเนื้อมาก่อนครับผม มีเนื้ออะไรก็หยิบไปเลยครับ เป็นได อันนี้จะเป็นเนื้อ ซี พี นะครับ มาสดๆเลยครับพี่น้อง นี่พอซื้อเสร็จปุ๊บเราก็จะมาซื้อผักครับ ซื้อมะนาวซื้ออะไรนี่แหละครับผม เอาซื้อเครื่องมาตำครับ นี่ก็มีพริกไทยมีกระเทียมนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับผม อย่าลืมล้างหมูน้ำด้วยครับ เดี๋ยวมันคาวนะฮะ นี่เราก็เริ่มปรุงแล้วครับ <laughs> ขออภัยครับ หัวเราะนิดหน่อย อ้าว ไปปรุงครับซอสฝาเขียวครับ นี่เติมลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับผม อ่า ใส่มือเลยครับ ขออภัยที่ใช้มือนะฮะ ไม่ได้ให้ เอฟ ซี กินน้ำเนาะ เฮ็ดกินเองก็ใส่มือนี่แหละครับ ล้างแล้วเด้อพี่น้อง มา มือก็สะอาดที่สุดแล้วล่ะครับ ตอนนี้ เอาใส่ทัพพีมันกับบ่คล่องแคล่วปานใดครับ จากนั้นเราก็มาทำน้ำจิ้มครับผม เป็นจังไงนะครับพี่น้อง นี่ หั่นต้นหอมผักชีลงไปครับ นี่ เอาลงไปโลด ปรึบ นี่ หม้ออบลมร้อนอันใหม่ของเราครับ ฉลองเลยครับผม บ้า ที่ได้แถมมาจากงานคูโบต้านั่นแหละครับผม นี่ก็ใส่ลงไปโลดครับ อ่า นี่ สามสิ้นเลยครับ อุ้ย กะไว้กินตอนเช้าด้วยนะฮะ พี่น้อง แต่น่าจะไม่เหลือนะครับ อ่า ปาด สองคนกินหลายครับ ไม่เป็นไรครับ เอา ย่างรถครับที่นี่ กวดเครื่องปรุงลงไปครับ ปาด เป็นแสบเลยนะครับพี่น้อง ทำในห้องเลยครับ ให้มันมีกลิ่นในห้องด้วยนะครับ ห้องจะได้ไม่อับนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมๆของเนื้อเนาะครับผม <laughs> เอาจากนั้นเขาก็เล่งเลยครับ เอาเล่งบ่ได้อีก มีเถียงกัน มองนี้มันบ่ได้ หนูมือหนูเปื้อน นี่มันบ่ได้ บิดก็บ่ไปเห็นบ่ ผมก็บิดบ่ไปคือกันครับ เอาบิดไปทางนี้แม่ บิดไปทางนี้ เออ เพิ่นว่าสั่นเนาะพี่น้อง เอาก็เถียงกันเล็กน้อยครับ กับได้ของใหม่ก็บ่ฮู้เฮ็ดจังไดเนาะ นี่ก็เฮ็ดจังได เอ้า อันนี้เป็นอันใดอันใด เอาเร่งไปโลดนี่ เออ ผมก็เร่งตามเพื่อนบอกกันละครับ นี่ก็เร่งไปนิดนึงก็รอไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับผม อ่า อู้ มีโคมไฟด้วยครับ ของเฮาครับ เหลืองอุยหุยเลยครับพี่น้อง เนื้อเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับผม สี่สิบ นาทีผ่านไปไวอย่างโกหกครับ มา เฮากลับมาหั่นให้กินเลยครับที่นี่ อุ้ย เนื้อนี่ยังจะชุ่มฉ่ำมากเลยครับ อู้ เบิงเบิงเบิงเด้งเด้งเลยครับ ผมว่าแต่สเต็กนะฮะ อืมไผมักเนื้อวะคือหอมหอม หอมเต็มห้องเลยครับ นี่มาเราจะมากินให้เบิ่งครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ น้ำจิ้มนี่อุ้ยขาด อันนั้นไปหน่อยนึง เอาไข่ยังออกมาอีก เอากินไปครับ ไม่เป็นไรครับอุ้ยสุดยอดเบิ่งหน้าตาก็ฮู้แล้วครับ นี่สุดยอดครับแซ่บเพิ่นจะเฮ็ดจังซี่เด้อเนาะเพิ่นจะใส่หัวนิดหน่อยแล้วก็ยกนิ้วโป้ครับไปส่ำนี้แหละครับพี่น้องพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ